ครับวันนี้ภมรฟาร์มแพะแกะครับ แกะยังไม่ได้เอามานะครับตอนนี้ยังมีแพะ นะครับ วันนี้กินหญ้าเนเปียแคระสับนะครับ ความจริงก็เนเปียแคระ ไม่ต้องสับก็ได้นะครับให้เป็นต้นเลยก็ได้เพราะว่า ใบจะเยอะกว่าเนเปีย ธรรมดาหรือเนเปียปากช่องหนึ่งนะครับ ต้นจะเตี้ยกว่านะครับ นี่คือเนเปียแคระนะครับ สังเกตว่าจะไม่ค่อยมีลำต้น ที่แข็งและก็ นะครับถ้าเป็น เนเปียปากช่องหนึ่งนี่มันจะเป็นต้นค่อนข้างแข็งนะครับเหมือนคล้ายๆต้นอ้อยเนาะ อันนี้ใบจะเยอะนะครับเนเปียแคระนะครับ ต้นก็จะ เตี้ยกว่าแล้วก็ โปรตีนก็จะสูงกว่าเล็กน้อยนะครับ นี่เป็นตัวผู้นะครับ พวกลูกผสมบอนะครับแล้วก็ตัวผู้ลูกผสม คาราฮาริเลสนะครับ คาราฮาริเลสก็เป็นพันธุ์เนื้อเช่นเดียวกันครับ แดงๆหน่อยนี่ก็จะเป็นแม่ท้องนะครับ แม่ท้องสาว อยู่5แม่นะครับตอนนี้ ถ้าเราปลูกหญ้าไว้เราก็ตัดอันนี้ผมตัดเมื่อวานครับเพราะว่า ฝนตกแล้ววันนี้มันก็จะแห้งไป มันก็จะไม่เปียกฝนครับ แพะเราจะไม่ท้องเสียนะครับ เราก็มีหญ้าแพงโกล่าแห้ง ไว้ให้กินตลอดนะครับ ก็จะรองท้อง ทำให้ ไม่เป็นท้องอืดหรือว่าท้องเสียนะครับ เพราะว่า ช่วงนี้มันเป็น หญ้าหรือว่า ใบไม้อะไรมันจะเปียกฝนนะครับ ต้องมีหญ้าแห้งสำรองนะครับ เดี๋ยวก็เกลี้ยงนะครับแป๊บเดียว กินกันอย่างอร่อยอร่อยครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปก็ จะไปทำกระถินหมักนะครับ เพราะว่า หน้าฝนนี่เราก็ กระถินงามนะครับแล้วก็มันก็เปียกฝนแต่เราสามารถทำหมัก เก็บไว้ได้นะครับ ไว้ใช้ตอนหน้าแล้งหรือว่าตอนที่ฝนตก เราไปตัดกระถินตัดหญ้าไม่ได้นะครับ เราก็ใช้ อาหารหมักที่เราหมักไว้ ใส่กระสอบหรือว่าใส่ถุงไว้ สำรองให้สัตว์กินนะครับ แล้วก็การหมักก็จะช่วยลดพิษของสารพิษ อย่างกระถินหมักก็จะมีสารพิษไมโมซินนะครับ การหมักก็ช่วยลด ด้วยนะครับ แล้วก็ทำให้เส้นใย หรือว่าเยื่อใยในพืชนั้นย่อยง่ายนะครับ จะเป็นประโยชน์แก่สัตว์ ดีขึ้นนะครับ เงียบเลยครับ กินกัน โอเค คลิปต่อไป ไว้เจอกันนะครับ สวัสดีครับ